อะไรที่มันทำให้เราตัดสินใจต้องโกนผมเองเลยครับ
อ๋อ อันนี้โปรเจกต์หนังที่พี่ผิงพูดนะคะ เรื่องพุทธคยาเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์เมื่อ ห้าหก ปีก่อนที่เราเดินเดินทางไปอินเดียแล้วเราก็คุยพล็อตเรื่องนะคะที่จะสร้างกันแต่ว่ามันติดเรื่องของโควิดแล้วก็ตอนที่เราคุยถึงเรื่องหนังเนี่ยเราก็เลยเหมือนนำเสนอกับพี่ผิงนะคะกับทีมงานว่าถ้าเกิดมันมีบทที่เป็นแม่ชีโกนหัวเนี่ยลูกหมีขอโกนหัวเลย เพราะว่าเราก็เป็นชาวพุทธที่อยู่ในพระพุทธศาสนาเหมือนกันนะคะเราก็เคยพูดไว้แล้วก็พอเราก็ตอนนี้เราก็ลืมไปแล้วอะค่ะแต่ตอนนี้พอหนังจะมาทำใหม่เนี่ยก็กำลังจะคุยกันอยู่ว่ามันจะมีซีนนั้นหรือเปล่าค่ะ
เออ เออ
อืมคือตั้งใจอยู่แล้วว่าแบบแบบอยากจะแบบ
จริงๆก็ด้วยความที่เราเป็นนักแสดงด้วยนะคะเราก็อยากจะรับบทนี้เหมือนกันใช่ในในความคิดณตอนนั้นเมื่อ
โอน
ห้าหก ปีก่อนนะคะ
อะไรนะตอนนี้ถ้าโปรเจกต์มันรันมาถึง
เกิดขึ้นเออ
ปีหน้าแล้ว
ก็ถ้าทีมงานให้เงินสองล้านก็คงโกนค่ะ
จริงๆเราเราเราทำไมเราถึงตัดสินใจโกนทั้งที่มันเดี๋ยวนี้มีใส่เอฟเฟกต์หรือว่าแต่ง
ค่ะ
อ่าแต่งได้
ก็ มันเหมือน ครั้งหนึ่งในชีวิตอะค่ะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเราก็อยากจะแสดงให้เหมือนสมจริงมากกว่าค่ะ
สมจริง
อืม
เคยพูดไว้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ใช่
จริงๆเราเห็นภาพไหมว่าถ้าเราไม่มีผมมีคิ้ว
ค่ะคือตอนเราเด็กมากๆตอนที่เรายี่สิบต้นๆที่เข้าในวงการเราเคยได้ถ่ายแบบให้กับแบรนด์ Dapper และใส่วิกเป็นถ่ายแบบแบบใส่วิกอะค่ะก็คือไม่มีผมเลยเราก็รู้สึกว่ามันเหมาะกับเรา
เออ
แล้วมันก็เป็นภาพเมื่อยี่สิบปีก่อนแล้วหกปีก่อนที่คุยกับพี่ผิงเรารู้สึกว่าเราเราเดินทางไปอินเดียบ่อยมากๆเราเป็นคนในพระพุทธศาสนาจริงๆเราเป็นคนทำบุญเรามีศีลเราก็เลยอยากทำให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรา เป็นนักแสดงด้วยก็หลายๆอย่างประจวบเหมาะขึ้นมาถ้าปีหน้าได้โกนผมจริงๆได้เงินสองล้านจริงก็จะโกนค่ะ
อันนี้ได้เงินสองล้านจากผู้จัดหรือว่าเงินสองล้านจากสิ่งที่เรากำลังตาม
จากผู้จัดค่ะ
อ๋อ
ผู้จัดให้สองล้านถ้าลูกหนี้ให้อีกสองล้านก็เป็นสี่ล้าน
อื
คาดว่าตรงไหนจะได้ก่อนคะแล้ว
ม
คาดว่าผู้จัดจะได้ก่อน
อ๋อ
เออจริงๆกลัวไหมกลัวโดนแซวไหมถ้าบางคนไม่รู้ข่าวว่ามันเล่นหนังหลายคนคิดว่าโกนผมเพื่อที่จะ
ค่ะ ค่ะ
แก้บน
แก้บน
ไม่ค่ะไม่ค่ะจะแก้บนหรือหนีรักใช่ไหมคะก็ไม่กลัวค่ะเพราะว่ามันคือการแสดงมันคือการแสดง
เออ
อืมแต่หลายคนจะตีความว่าแก้บนเพื่อที่จะแบบว่าบนไว้ให้ได้เงินคืน
ใช่ <laughs> ตอนบนก็คือบนบนตอนนี้บนหรือสวดมนต์ต่างๆก็ขอให้ลูกหนี้ทั่วโลกเนี่ยนะคะมีเงินปีใหม่นี้เนี่ยขอให้ลูกหนี้มีเงินมีเงินเยอะๆแล้วก็เอาเงินไปใช้เจ้าหนี้
แล้ว
เราก็จะอธิษฐานแบบนี้มาเกือบปีหนึ่งแล้วค่ะ
แล้วอธิษฐานให้ตัวเองอะคะอธิษฐาน
อย่าง
ค่ะ
ยังไง
อธิษฐานให้ตัวเองเหรอคะก็ขอให้เราสุขภาพแข็งแรงมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเรียบง่ายค่ะแต่ว่าอันเนี้ยเป็นหลักเลยมุ่งมั่นอย่างเดียวอยากให้ลูกหนี้ทั่วโลกนะคะมีเงินทองเยอะๆร่ำรวยจะได้เอาเงินบางส่วนไปใช้เจ้าหนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่างอันนี้จะสิ้นปีแล้วยังหวังว่าจะได้อยู่ไหม
ค่ะ
หรือว่าเราปล่อยวางแล้วครับ
เอ่อจะสิ้นปีแล้วก็คงเป็นปีใหม่อีกปีหนึ่งที่แบบไม่ได้ล่าเริงมาก <laughs> ก็ต้องใช้เงินอย่างประหยัด เพราะปีที่แล้วก็ไม่ได้ร่าเริงค่ะปีนี้ก็คงไม่ได้ร่าเริงมากเพราะว่าคงยังไม่ได้เงินนะคะ
อย่างพอขึ้นศาลหลายๆรอบมันความคิดมันเปลี่ยนไหมครับว่าอยากได้เงินคืนหรือว่าเริ่มเริ่มปล่อยวางว่ามันไม่น่าจะได้แล้ว
ค่ะ เอ่อตอนนี้ยังไม่ท้อนะคะเพราะว่า <laughs> คือตอนนี้เรามีสามคดีนะคะก็มีคดีฉ้อโกงคดีหมิ่นประมาทแล้วก็คดีผิดสัญญาเงินกู้ก็ยังไม่ท้อค่ะเพราะว่า เราทำทุกอย่างถูกต้องมันเป็นเงินของเราเราก็ยังมีแรงกำลังที่จะสู้ต่อไปแล้วก็เอาจริงๆเลยก็ได้กำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆประชาชนต่างๆที่คอยให้กำลังใจเราแล้วก็มันเหมือนเป็นคดีตัวอย่างเนาะว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันอันตรายเป็นภัยสังคมถ้าเกิดเราไม่ออกมา รักษาสิทธิ์ของเราหรือต้องการเงินคืนเนี่ยบางทีคนลักษณะแบบนี้เขาก็จะทำกระทำกับคนอื่นต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอย่างสิ้นปีนี้จะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมคะอีกรอบหนึ่ง
อืม
สิ้นปีนี้ไม่มีแล้วค่ะคิวนัดศาลครั้งต่อไปของลูกหมีเป็นวันที่สิบเจ็ดกุมภาค่ะ
กับคดี อ๋อ
สิบเจ็ดกุมภาคดีหมิ่นประมาท
อืมหลังจากหลังจากที่ขึ้นหลายรอบมาความหวังมัน
ค่ะ
ริบหรี่หรือมันมีความแบบได้ไอ้
อู้ แสง
ยังไง
คือ
สว่างไหมหรือว่า
บ้าง
ก็จริงๆก็ในความคิดของเรานะคะว่าถ้าวันหนึ่งคนเราคิดได้เนี่ยเขาก็จะต้องมาเคลียร์กับเรานะคะถ้าเขาคิดได้เขามีสติปัญญามีดวงตาซะหน่อยว่า กระบวนการเนี่ยมันไปถึงเกินครึ่งทางและถ้าศาลรับเรื่องอย่างเงี้ยมันก็จะต้องไปประกันตัวไปอะไรต่างๆแต่ถ้าคนเราเหมือนแบบยอมรับผิดหรือยอมยอมสักนิดนึงแล้วก็เจรจาไกล่เกลี่ยเนี่ยลูกหมีว่ามันก็จะจบนะคะเพราะว่าเป้าหมายของลูกหมีลูกหมีต้องการเงินคืนอย่างเดียวใช่อย่างอื่นเราก็ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะคะแต่ถ้าเขาไม่เขาไม่ไกล่เกลี่ยที่ผ่านมาก็ไม่ไกล่เกลี่ยนะคะแล้วก็จะสู้ต่อไปเนี่ยมันก็จะยาวนานไปถึงปีหกแปด
อืม
หกเก้าแน่นอนใช่
แล้วอย่างนี้ถ้าในระยะ
ค่ะ
ทางถ้ามีการไกล่เกลี่ยเราก็พร้อม
เราก็พร้อมไกล่เกลี่ยตลอดเพราะเราบอกแล้วว่าเราต้องการเงินของเราคืนค่ะ
อืมแสดงว่าตั้งแต่เป็นขึ้นลงขึ้นศาลนี้ยังไม่เคยพูดกันแบบ
ยังไม่เคยยังไม่เคยพูดที่จะไกล่เกลี่ยและศาลนัดไกล่เกลี่ยเขาก็ให้ทนายส่งทนายมานะคะเป็นทนาย ผู้ช่วยทนายอะค่ะก็มาบอกเลยว่าเขาก็ไม่พร้อมที่จะไกล่เกลี่ย
อืม
ใช่
ด้วยใจลึกๆของเราด้วยความที่เราเป็นเพื่อนมาก่อนแล้วถ้าได้เจอตัวหรือว่าถ้าต้องไกล่เกลี่ยคุยจริงๆเราพร้อมที่จะคุย
จริงๆจริงๆลูกหมีไม่ได้เป็นเพื่อนกับคนคนนี้มาก่อนเลยนะคะไม่ได้เป็นเพื่อนใดๆทั้งสิ้นเพิ่งรู้จักค่ะจากเพื่อนที่ชวนไปตีกอล์ฟเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งที่ชวนไปตีกอล์ฟแล้วก็เขาก็เข้ามาในกลุ่มก๊วนกอล์ฟแล้วก็พอรู้จักปุ๊บเขาก็มีเจตนาที่จะช่วยเหลือลูกหมีอย่างมากมายโดยการชวนชักชวนลงทุนทำธุรกิจกระเป๋าแล้วก็เอาเงินเราไป
อืม
เรามีความไว้ใจอย่างเดียวเลยค่ะไว้ใจเชื่อใจกับ ความการที่เขาศักยภาพเขาหรือเขาที่อยู่ในวงการมาเราแค่รู้จักว่าเขามีชื่อเสียงมาก่อนแค่นั้นเองเราไม่รู้จักส่วนตัว
ชักชวน มีชื่อเสียง อืม
แล้วที่สำคัญเราไม่เคยไปเช็คประวัติเขาแต่พอเกิดเรื่องแล้วพอเราเช็คประวัติเขาเนี่ยมันถึงจะมีเรื่องราวมากมายออกมาก็จะฝากเลยว่ารู้จักใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ต้องใจเย็นนะคะอย่าใจร้อนแบบลูกหมีที่จะไปลงทุนด้วยเช็คประวัตินิดนึงก่อนค่ะแล้วมันก็จะได้เรื่องมาก
ถ้าไม่งั้นถามในกวนก๊อฟให้กำลังใจเรายังไงบ้างครับผม
กวนก๊อฟหายไปเลยค่ะคนในกวนก๊อฟหายไปหมดเลยค่ะก็แบบไม่ได้มาบางบางคนก็จะมาว่าเราซ้ำด้วยแบบเหมือนว่าเราไปลงทุนกันเองทำอะไรกันเองก็มาอะไรเขาไม่ได้มาให้กำลังใจเราเวลาเกิดเรื่องบางคนที่เป็นคนชักชวนชักจูงเนี่ยเขาก็ไม่ได้มารับผิดชอบอันนี้คือถึงบอกว่าลูกหมีเตือนภัยจริงๆค่ะ
อืม แบบหนึ่งแบบแบบนี้ถือว่าผิดที่ไว้ใจไหมคะพี่ลูกหมี
ค่ะ
ผิดที่ไว้ใจเลยไหมคะ
ผิดที่ตัวเองค่ะเริ่มต้นผิดที่ตัวเองไว้ใจเชื่อใจคนแล้วก็ คิดว่าเขาไม่กล้าทำกับเราแต่คนแบบนี้ทำได้ทุกคนเขาไม่ได้ไว้หน้าเลย
ที่เขาโพสต์แซะบ้างอะไรวันเว้นวันสุขภาพจิต
ค่ะจริงๆสุขภาพจิตเสียตั้งแต่หนึ่งมกราปีหกเจ็ดแล้วพอไม่ได้เงินเช็คเด้งอะไรเงี้ยสุขภาพจิตก็เสีย
เดี๋ยวถามให้
เสียมากๆเลยคือช่วงมกรากุมภามันเครียดมากปกติเป็นคนนอนสองสามทุ่มพอเครียดมากๆก็นอนไปถึงตีสองตีสามแล้วก็แบบ
อืม
กังวลใจเครียดคือทุกอย่างแบบมันแย่มากค่ะบางทีก็ร้องไห้วันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยจนต้องหาวิธีที่เราไม่ดิ่งก็ลูกหมีก็จะ แบบกว่าจะฟื้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยากค่ะ
อ่ะขอเรียนจากการทวงหนี้เดือดเนี่ยจนทำให้พี่หมีได้แบบฉายาคนบันเทิงไปเลยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวที่ให้ฉายานี้เพราะว่าข่าวอันนี้มันมันยาวนานมันเป็นมหากาพย์จริงๆมัน
เออ
มันยาวนานมาตั้งแต่เอ่อ ตั้งแต่ลูกหมีแจ้งความสี่เมษาใช่ไหมคะแต่แถลงข่าวอ่ะสิบสามมิถุนาค่ะตั้งแต่มิถุนาเนี่ยข่าวก็ยาวเลยเขาก็ไม่ยินดีที่จะไกล่เกลี่ยหรือใช้หนี้อะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ก็เลยได้ฉายาค่ะได้ฉายาปีหกเจ็ดเรียบร้อยแล้วค่ะทำงานมายี่สิบหกปี
ครั้งแรกไหมคะ
ครั้งแรกที่ได้ฉายาในวงการค่ะ
ที่เขาที่เขาฟ้องหมิ่นว่าเราไปทำให้เขาเสียชื่อเสียงเนี่ย
จากการทวงหนี้
ค่ะ
มีความเห็นยังไง
คือเรื่องคดีหมิ่นประมาทเนี่ยจริงๆถ้าเกิดเริ่มต้นเลยเนี่ยตั้งแต่ลูกหมีออกมาแถลงข่าวเนี่ยลูกหมีไม่ได้พูดชื่อใดๆเลยทักสักสื่อหนึ่งนะคะ พี่เขาออกมาที่หน้าสอนอทองหล่อด้วยตัวของเขาเองเขาก่อนเขามาสอนอคือเขาโพสต์ ทั้งหมดเลยว่าเป็นตัวเขากับคู่ของเขาลูกหมีไม่ได้พูดใดๆทั้งสิ้นเขาออกมาแสดงตนเองคนที่พูดอาจจะเป็นพวกที่พิมพ์คอมเมนต์ต่างๆแต่ตัวลูกหมีลูกหมีไม่ได้พูดอะไรใดๆทั้งสิ้น
อืมอ่าอย่างล่าสุดมิติใหม่กับการทวงหนี้ของเราร้องเพลงทวงหนี้เป็นไงบ้างนะจ๊ะนะจ๊ะ
ค่ะ คือ เพลงเนี้ยค่ะคือจริงๆอ่ะมีทางโปรดิวเซอร์นะคะแล้วก็คนเขียนเพลงเนี่ยเขาแต่งให้นะคะ
อืม
ก็เป็นเพลงน่ารักน่ารักที่แบบทุกคนต้องเจอที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะทั่วโลกอะค่ะทุกคนต้องเจอก็เลยเป็นเพลงแบบน่ารักน่ารักก็เป็นความหมายแบบว่าเออคุณ ถ้าไปติดเงินใครคุณก็ใช้เงินนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ลูกหมีก็เป็นนักร้องคนหนึ่งที่แบบอยากทำเพลงก็เลยเห็นเพลงมันน่ารักดีก็เลยแบบทำเพลงสนุกสนานค่ะ
อืม อืม
ก็คือแรงบันดาลใจก็คือจากการทวงหนี้
แรงบันดาลใจจริงๆก็ไม่ได้เกิดจากลูกหมีนะคะเกิดจากโปรดิวเซอร์ที่เขาทีมงานทีมเพลงอะค่ะเขาอยากทำแล้วเขาก็ติดต่อมาเราก็ แรงบันดาลใจเราอยากเป็นนักร้องค่ะ
อ่ะอย่างท่อน
เราอยากเป็นนักร้องเราก็เลย
แล้วมันแล้วมันตรงมันตรงกับชีวิต
อุ้ยมันตรงกับเราพอดีเราก็เลย
อ๋
รับรับเรื่องนี้
อืมพอดี
อ
พอดีเลยทุกอย่าง
ท่อนไหนคะที่มันตรงกับเรา
อ่ะฮะ ก็ทั้งเพลงเลยแหละค่ะทั้งเพลงเลยมาตรงกับเรานะคะแล้วก็แบบมีท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักลูกหมีว่า
เออ ตอนร้องมันอินไหมครับมันอินไหมครับ
อ่ะฮะก็ ก็น่ารักดีค่ะก็คือตอนร้องเพลงเพลงนี้มันเหมือนรู้สึกว่า เราก็อยากเป็นทั้งฝ่ายเจ้าหนี้แล้วก็ให้ลูกหนี้เขามาคุยกันเจรจากันหรือว่าให้รู้ตัวนิดนึงว่าถ้าคุณเป็นลูกหนี้คุณก็จ่ายสิอะไรอย่างเงี้ยเจ้าหนี้เขาก็อยากได้เงินคืนนะก็เป็นเนื้อหาประมาณนั้นค่ะ
อืมเป็นไงนะจ๊ะนะจ๊ะแล้วมันต่อด้วยท่อนอะไรที่มันเป็นท่อนฮุกอ่ะ
รีบคืนหน่อยนะอย่าให้รอนาน
เออ
ใจมันหวั่นไหวอยากได้คำตอบอะไรอย่างนั้น
เออคิดว่าเขาได้ฟังไหมครับกับคนที่ติดหนี้เรา
ก็ คนที่เป็นลูกหนี้ต่างๆก็คงได้ฟังนะคะแล้วคนที่เป็นเจ้าหนี้ก็ happy มากบอกพี่ลูกหมีเพลงนี้น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกไงเราเปลี่ยนมิติวงการการทวงหนี้ใหม่ที่แบบว่าก่อนหน้านี้เราก็แบบมาพูดผ่านสื่อตอนนี้
อ่ะฮะ ค่ะ
ผ่านเพลงแล้ว
ค่ะก็ ดีค่ะมิติจะมาอีกเรื่อยๆค่ะ
ถ้าเงินยังไม่ได้
ถ้าเงินยังไม่ได้ก็ไปเรื่อยๆยันลูกบวช
เออ
มันมันมันจะมีพีคกว่านี้อีกเหรอคะ
มันก็จะมีอีกนะคะเราก็คิดได้หลายมิตินะคะเราก็มีทีมคนนู้นคนนี้นำเสนออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็เป็นทุกอย่างที่ที่ทำลูกหมีว่ามันเป็นอะไรที่สนุกสนาน happy ที่แบบว่า คนดูเขาก็ได้ดูแบบอะไรที่สนุกสนุกด้วยแล้วก็ได้ความรู้หรือว่าระมัดระวังเตือนภัยลูกหมีว่าก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเดี๋ยวก็มีมาอีกเรื่อยๆค่ะ
อะไรที่มันทำให้รู้สึกว่าเราไม่เครียดเหมือนครั้งก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เราค่อนแค่ตอนนี้เรารู้สึกแบบว่า
อ่า ค่ะ
จอยๆแบบอืม
ก็ที่ลูกหมีเริ่มไม่เครียดมานะคะก็ จริงๆเลยก็คือจากพี่ๆเพื่อนๆแล้วก็คนที่คอยให้กำลังใจลูกหมีไปไหนทุกคนก็คอยให้กำลังใจเพราะว่าทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้วว่าเงินเราโดนโอนออกไปจากบัญชีเราไปอยู่บัญชีเขาจริงๆก็พอคนเราได้กำลังใจอะค่ะมันก็เหมือนมีแรงสู้ค่ะต้องขอบคุณจริงๆนะตรงนี้นะคะที่ให้กำลังใจลูกหมีต่อไปแล้วก็ฝากดูคดีของลูกหมีต่อไปนะคะว่ามันจะสิ้นสุดยังไง
อืมหวังไหมครับว่าอยากให้ฟังเพลงนี้มากที่สุด
เออ
อ่า
เพิ่มยอด
ก็อยากให้ ลูกหนี้ฟังเพลงนะคะฟังให้เข้าไปถึงจิตใจ
เออ
เออ จริงๆจริงพอสิ้นปีแล้วมันเริ่มทัวร์มาเริ่มธรรมะมันมีส่วนช่วยกับชีวิตเรายังไงบ้าง
ก็ โชคดีที่เราก็ปฏิบัติธรรมมาตลอดเป็นสิบปีนะคะก็คือเราก็รู้แล้วว่าตัวเราเองก็มีกรรมและตัวเราเองก็ซวยจริงๆที่ไปเจอเขาค่ะคือเราก็คิดว่ามันก็ เราก็ต้องชดใช้กรรมนี้นะคะในในที่เงินเราหายไปสองล้านนะคะแต่เราก็เชื่อว่า ในทุกวิกฤตก็มีโอกาสและเราก็ ทำทำวิกฤตนี้เนี่ยลูกหมีก็มาทำช่อง TikTok นะคะลูกหมีรัศมีชื่อช่องนะคะลูกหมีก็ขายเสื้อยืดนะคะแล้วก็ขายสบู่แล้วก็ไม่ได้ท้อกับกับการทำงานก็สู้ต่อไปแต่พูดนี่ก็เสียงสั่น ก็คือต้องสู้ต่อไปค่ะก็ทำงานต่อไปปีหน้าตั้งใจจะเก็บเงินค่ะ
ในในเบื้องหน้าที่มันต้อง
อืม
strong เนาะแต่ว่าเหมือนแบบการที่ต้องเหมือนแบบดูแลจิตใจอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เหมือนแบบคนอื่นอาจจะมองเราด้วยวิธีการไหนพี่พี่พี่ลูกหมีวิธีการคิดยังไงหลักธรรมะนู่นนั่นนี่เอามาใช้ยังไง
ค่ะ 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 ก็จริงๆเนี่ยถ้าพูดเรื่องเกี่ยวกับเงินมันหายไปเสียงมันจะสั่นมันก็ถึงบอกว่าอารมณ์ตอนนี้เลยมันก็ยังมีขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะเพราะว่า คือเงินของฉันฉันสองล้านนี่ลูกหมีเก็บนานมากนะคะมันไม่ใช่เก็บแบบปีเดียวได้ลูกหมีไม่ได้แบบค่าตัวเยอะลูกหมีก็ทำงานเก็บเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอสิ่งที่เราสูญเสียไปกับ สิ่งที่เราสร้างมาด้วยตัวของเราเองมือของเราเองแรงของเราเองเนี่ยมันโคตรเจ็บเลยค่ะ แต่คนที่เอาไปเนี่ยไม่สำนึกใดๆทั้งสิ้นไม่สำนึกเลยแล้วก็กระทำกับคนอื่นมากมายเนี่ยลูกหมีก็แบบรอรอรอได้เงินคืนกับรอเห็นสิ่งที่เขาจะเจ็บปวดของเขาเหมือนกัน
ซึ่งถ้ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นเราจะเราจะมีวิธีเหมือนแบบปล่อยวางตามหลัก
ค่ะ ก็
อะไรยังไงไหมคะ
วิธีการก็คือก็พยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพักผ่อนนอนหลับให้ได้แล้วก็ เขาเรียกอะไรก็อาจจะเอาธรรมะเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะแล้วก็ก็ต้องแบบ เราก็เอาเรื่องปัญหาเนี้ยกองไว้ตรงนี้แล้วก็ทำงานอย่างอื่นไปอะไรเงี้ยให้มันลืมความทุกข์อันเนี้ยก็ช่วยได้เพราะวันวันหนึ่งก็ส่วนใหญ่ก็จะงานยุ่งเหมือนกันเมื่อเช้าก็สอนตั้งแต่แปดโมงถึงสิบโมงแล้วก็มางานนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในแต่ละวันลูกหมีก็ค่อนข้างยุ่งพอสมควร
อืมจะได้เหมือนแบบคลีนตัวเองค่ะการเข้าสู่ปีแบบปีใหม่ศักราชใหม่ด้วย
ใช่ ใช่ได้ไม่ ใช่ค่ะ ใช่
ปีหน้าอยากได้ฉายาอีกคะ
ปีหน้าเหรอคะถ้าเกิดมันยาวถึงปีหกแปดอาจจะได้มหากาพย์
เผื่อได้ชัยชนะ
ลูกหมีทวงหนี้มหากาพย์ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่สมีครับเอาสักท่อนฮุกหนึ่งท่อนครับไม่เก็บลิขสิทธิ์นะ
ค่ะ <laughs> นะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะรีบคืนหน่อยนะอย่าให้รอนานใจมันหวั่นไหวอยากได้คำตอบ <laughs> ขอบคุณค่ะ มาเต้นในวัดเลยนะ <laughs> ขอบคุณพี่ๆนะคะหวัดดีปีใหม่นะคะทุกคน
พี่ลูกหมีขยับขวา